เล่นตัวอะไรดีอ่ะถามเพื่อนเกมหน่อยดีกว่าว่าเพื่อนเกมอยากเห็นเพื่อนวันเล่นเล่นตำแหน่งอะไรครับ
นี่ของมึงเหอะไปละ
อย
ากเห็นวาสุเล่นแอค
อ่ะเรื่องเรื่องของกูอ่ะได้ attacker
พี่หนูเล่นไม่เป็นนะ
โอ้ง่ายๆน้องโดดไปไปตายแค่นั้นแหละ
ได้เลยพี่รับทราบรับเรื่องแล้ว
เมื่อกี้กูเห็นใน minimap กูหลังนั่งแบบ
อุ้ยเต็มเลย
พี่หนู
เฮ้ยเดี๋ยวนะโอเมน
พี่มันว่าหลัง
Last player standing.
เก็บหมดเก็บหมด
One enemy remaining.
แน่นอนจังหวะนี้
เอ๊ะมันเจาะกำแพงปะ
เออมันเจาะกำแพง
เจาะกำแพงใช่ใช่ใช่
มันมันไม่รู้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  sneaky sneaky
ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้ย
แม่งรู้ไต่
ไอ้กูก็ติดเล่นซะด้วยสิไอ้เรียบร้อย
ไม่มึงเป็นคนมีคลื่นไงมันรู้
หมดกระสุนแล้ว สาธุ
อ๋อคนนี้
คือคือเลยอ่ะคือคือ
คลื่นมึงมันแรงอ่ะเกมเฮ้ยหลานมึงมึงสุดเกินหลานมึงสุดเกิน
ตึง
มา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 กับกูมา
พี่ลิสู้ๆแล้วหนูเป็นกำลังใจ
เย้
เมื่อกี้หนูจำได้เมื่อกี้พี่เกมบอกหนูเข้าไปตาย
โอ้ง่ายๆน้องโดดไปไปตายแค่นั้นแหละ
ตายแล้ว
Spike planted.
เม็ดเดียวไอ้หนู
เดี๋ยวรอกูนะ
คอนคู่
โอเครอรอรอ
เอาอะไรมา
Stopping fire.
ตกก้อนไป
ข้างใน
โอ้ยเฮ้ยมันยิง กู
Last player standing.
สองสองเลยสองในสอง
One enemy remaining.
วันเดานะวันเดาข้าง
บันเดาบันเดาโอเค
บันเดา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 
เยโดเอ็ดว่ะเยโด
แม่กลับมายิงแล้วเว้ย
Show me a target.
ไอ้ไอ้เทคโลแต่ว่ามันน่าหิวแล้ว
ตายไม่เห็นนะ
ต่อไปหรอกไม่เป็นไรรอรอได้รอได้ เอ เค เดี๋ยวดูดิไม่นะมันมันยังปีนขึ้นนะ
เอ เค
Baby, you got something in your nose. Sniffing that cake.
โอเค
ขอตัวนึงแล้วกัน
เฮ้ยแล้วไอริสไม่มาดิสเหรอ
มาแล้วไงเมื่อกี้แล้วมันน่าจะกดออกอะไรสักอย่าง
ไม่ได้อยู่ดิสเหรอ
Eyes open.
ไม่ไม่ไม่ได้อยู่
เอาเหงาเลย
เหงานะ
เหงา
You want to play? Let's play.
ไม่ไม่ใช่ว่าเมื่อกี้พี่อยู่ในดิสเหรอ
เออ งอนแล้ว
เอางอนเลยพี่หนูไม่งอนะ
เออ
โอเค เหมือนเมนมาเลยวะ
Oh no.
โอเค
เมนไว้ก่อนนะ
โอ้โหไอ้อยู่มิดสามไอ้
พวกมันกูว่ามันน่าจะทิ้งไว้ตัวหนึ่งปะ
เปลี่ยนไปได้ไป
You are made of stupid.
Catwalk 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 เสียงแคทวอล์ก
แคทวอล์กแคทวอล์กไม่ใช่นะ ไม่น่าใช่
มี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 
One enemy remaining.
ไอ้กู main B เยอะเออ main B เยอะ
โอ้
เนี่ยเหี้ยสามตัว
มามึงมาคุยกับกูคนนึง
It's you and me.
หนึ่ง
ไปเลย
It's you and me.
One enemy remaining.
เล่นอยู่เล่นอยู่
เอาจ้า
Show me a target.
ว้าว
มึงก็อย่าไปยกไอริสมันว่าเดี๋ยวมันต้องคอนมึงจริงอีกอ่ะ
Breaking them.
ตกเลยอ่ะ
เอ้ยอืม
One enemy remaining.
เก็บเอง
เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยเอาวะสี่ตัวไอ้ซัดลองแคทวอล์กคนหนึ่งอะ
เออ
มีแคทวอล์ก
สวยมาก
No distraction.
เจ๊อีกแล้วเหรอเฮ้ย
You are made of stupid.
เอาเอาเอาสุดหมด
ไม่ตาย
มา
เฮ้ย
เสียงดีเสียงดี
Making cover.
เกือบแตกกับเพื่อนกู
Sage is down.
นี่เราอุ้ยเห็นแล้วเซียนวาโลเลยว่ะแม่งเออเหี้ยหัวแตก
ดูดูตูดดูตูดครบเฮ้ยแพ้แล้วปะ
ตูดโค้
เอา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 
One enemy remaining.
ซ้ายเจอเอาไปแล้วลงแล้ว
เจ็ดเจ็ดร้อยหนึ่ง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 เอ้ย
สวย
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พอดอิดช่างชีวิตนี้ฉันยังไม่เคยยังยังไม่เคยใช้พอดอิดเลย
โพสอีกคืออะไรวะ
จริงเหรอ
มันมันคือกระดาษโน้ตที่เอาไว้เออมีกาวที่แปะได้
แปะได้อะพี่
Defenders win.
อ๋อโพสอันที่ว่า
กระดาษที่แปะได้
กูไม่เคยใช้